อั้ม อธิชาติมีลูกชายหน้าคล้ายกันราวพรหมลิขิต เปิดตัวลูกชายออกสื่อครั้งแรก บ้านอั้ม อธิชาติ เลี้ยงดูน้องฟีนิกซ์ โซเชียลทัก หน้าคล้ายกันราวพรหมลิขิต ถือเป็นคู่รักดาราที่แต่งงานใช้ชีวิตกันมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่มีทายาท แม้พยายามมาอย่างหนัก พึ่งทั้งทางธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงต้องยอมถอย ก่อนตัดสินใจรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยง นั่นคือน้องฟ้าโปรด ที่ปัจจุบันโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดหนุ่มอั้ม อธิชาติมีการเผยภาพลูกชายคนใหม่ หน้าตาน่ารักน่าชัง ชื่อว่าน้องฟีนิกซ์ พร้อมเขียนข้อความสั้นๆ ระบุว่า เด็กน้อยหอยสัง ท่ามกลางคอมเมนต์ชมความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกกันมากมาย และมีคุณภรรยาอย่างนัทมีเรียมากดไลค์ให้ด้วย กระทั่งล่าสุดอั้ม อธิชาติมีการเผยภาพลูกชายน้องฟีนิกซ์ พร้อมเขียนข้อความสั้นๆ ระบุว่า เด็กน้อยหอยสัง ซึ่งก่อนหน้านี้อั้มก็มีการลงภาพลูกชายอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ทั้งพาไปเที่ยว ไปร่วมงานอีเวนต์ต่างๆของคุณพ่อ ทำให้ใครเห็นก็รักและเอ็นดูน้องฟีนิกซ์เป็นอย่างมาก ยิ่งตอนนี้น้องฟีนิกซ์กำลังอยู่ในวัยกำลังซน คุณพ่อต้องคอยอุ้มคอยดูแลแบบตัวติดกันไม่ห่าง ทำให้เห็นสายสัมพันธ์ของคุณพ่อกับคุณลูก ที่มองดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ สามีสายเปย์เทให้เราหมดหน้าตักอย่างมากที่สุดกี่หลัก เราไม่พูดเรื่องตัวเลข แต่เราพูดเรื่องความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย เขาจะมีความโรแมนติก เทศกาลไม่เคยพลาด แต่พออายุมากๆขึ้นไม่ต้องจัดอะไรเป็นเรื่องความรู้สึก พี่อ้ำหนูจะไปเที่ยวเนี่ย ก็จะโอนให้ ก็ดีดูแลใส่ใจเรา ทำไมถึงกล้าประกาศเธอคนนี้คือคนสุดท้ายของชีวิต วันนี้เราก็ใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว เราก็สนุกมาทุกอย่างทุกเรื่องแล้ว หน้าที่เราก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง เป้าหมายเราชัดเจนแล้ว เมื่อถามว่ายังมีเรื่องอะไรที่ต้องปรับกันอีกไหม อั้มกล่าวว่า มีเรื่องการปรับตัวกันอยู่เรื่อยๆ คนเป็นคู่กันมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ปรับตัวกัน เข้าใจกันขึ้น ปรับตัวกันสุดท้ายอยู่ที่ความสามัคคี ความรักที่มีให้อภัย เข้าใจ ต้องผ่านด่านหลายๆด่าน ไม่ใช่เห็นมุมเดียว มุมที่เราโกรธกันทะเลาะกันก็มี ยึดด้วยความรักที่มีต่อกัน ไม่มีทายาทแต่ก็มีความสุขในชีวิตคู่ได้ ยอมรับว่าอยากมีลูกด้วยกันทั้งคู่ แต่พอมันไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากัน ไม่ได้โทษใครผิดใครถูก เป็นเรื่องของความเข้าใจ ร้องไห้ไหม ร้องไห้ ตอนมันไม่สำเร็จ มีความผิดหวัง ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา สุดท้ายพอเราเข้าใจมันหลุดเลย มันสบาย มันเบา